สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy เองนะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวหนังสือที่เพิ่งอ่านจบไป ซึ่งเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากเข้าสู่โลกของ AI และ Machine Learning ค่ะ นั่นก็คือ AI and Machine Learning for Coders เส้นทางและหลักการสู่การโค้ด AI เขียนโดย Laurence Moroney แปลโดยคุณวิโรจน์ อัศวรังสีค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน แต่เน้นการลงมือเขียนโค้ดจริง ๆ ค่ะ พลอยว่ามันตอบโจทย์คนที่อยากเริ่มจากศูนย์ หรือมีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมมาบ้างแล้วอยากต่อยอดไปด้าน AI มากๆ เลยค่ะ เพราะพลอยเองก็เป็นคนที่ชอบลงมือทำมากกว่านั่งอ่านทฤษฎีเยอะๆ ค่ะ ด้วยความที่ช่วงนี้เทรนด์ AI มาแรงมาก พลอยเลยอยากหาหนังสือที่สอนแบบ step by step ที่อธิบายเข้าใจง่ายๆ และเล่มนี้ก็ตอบโจทย์มากๆ ค่ะ ฉาก ลองนึกภาพตามพลอยนะคะ เราอยู่ในห้องทำงานที่เต็มไปด้วยกองเอกสาร เรากำลังปวดหัวกับการแก้บั๊กในโค้ด AI ที่เราเขียน เราพยายามเท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้สักที เสียงถอนหายใจ เฮ้อทำไมมันยากอย่างนี้นะ เราบ่นกับตัวเอง ตัวละครตัวเราเอง เราตัดสินใจวางมือจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วหยิบหนังสือ AI and Machine Learning for Coders ขึ้นมาเปิดอ่าน หรือว่าเราจะลองทำตามที่หนังสือแนะนำดูนะ เราพึมพำ จากนั้นเราก็เริ่มศึกษาเนื้อหาในหนังสืออย่างละเอียด เริ่มตั้งแต่พื้นฐาน TensorFlow การสร้างโมเดลต่างๆ ไปจนถึงการนำโมเดลไปใช้งานจริง แล้วก็ลองทำตามทีละขั้นตอน ตัวละครเสียงในหัว เสียง ลองปรับพารามิเตอร์ตรงนี้ดูสิ ลองเปลี่ยนอัลกอริทึมดูไหม เสียงในหัวเราสั่งการ เราก็ทำตามอย่างตั้งใจ ในที่สุด เสียง ยูริกาเราอุทานออกมาด้วยความดีใจ แก้ได้แล้ว บั๊กที่เราแก้ไม่ได้มานานแสนนาน ถูกแก้ไขได้ด้วยความรู้จากหนังสือเล่มนี้ ฉากนี้มันสะท้อนถึงความรู้สึกของคนที่กำลังเริ่มต้นเรียนรู้ AI มาก ๆ เลยค่ะ คือมันอาจจะดูยากและท้อแท้ในช่วงแรก แต่ถ้าเรามีไกด์ที่ดี อย่างหนังสือเล่มนี้ มันจะช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ค่ะ หนังสือจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลัก ๆ ค่ะ ส่วนแรกจะสอนวิธีสร้างโมเดล Machine Learning ด้วย TensorFlow ตั้งแต่ Computer Vision ไปจนถึง Natural Language Processing หรือ NLP ค่ะ ส่วนที่ 2 จะสอนวิธีนำโมเดลไปใช้งานบนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ Android iOS หรือบนเบราว์เซอร์ด้วย JavaScript หรือจะเอาไป deploy บน Cloud ก็ทำได้ค่ะ สิ่งที่พลอยชอบมาก ๆ ในหนังสือเล่มนี้คือการยกตัวอย่างโค้ดที่เราสามารถเอาไปรันได้จริง คือมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีเฉย ๆ แต่เราสามารถทำตามได้เลย ซึ่งมันช่วยให้เราเข้าใจคอนเซปต์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นมาก ๆ ค่ะ นอกจากนี้หนังสือยังมีการใช้ TensorFlow Dataset ซึ่งเป็น Dataset สำเร็จรูปที่เราสามารถเอามาใช้ฝึกโมเดลได้เลย ทำให้เราประหยัดเวลาในการเตรียมข้อมูลไปได้เยอะเลยค่ะ สำหรับข้อเสีย พลอยคิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียดทางคณิตศาสตร์มากนัก ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการความรู้เชิงลึกจริง ๆ แต่สำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นแบบ practical พลอยว่าเล่มนี้ตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ โดยรวมแล้ว พลอยให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ 4.5 เต็ม 5 ดาวค่ะ เพราะมันเป็นหนังสือที่อ่านง่าย เข้าใจง่าย ลงมือทำได้จริง เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเส้นทาง AI และ Machine Learning ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร พลอยว่าเหมาะกับคนที่มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมมาบ้างแล้ว ไม่จำเป็นต้องเก่งมาก อยากเริ่มต้นเรียนรู้ AI และ Machine Learning แบบ practical อยากสร้างโมเดล AI ที่ใช้งานได้จริง ชอบเรียนรู้ด้วยการลงมือทำ สุดท้ายนี้พลอยอยากจะเชิญชวนทุกคนที่สนใจใน AI และ Machine Learning ลองไปหาหนังสือ AI and Machine Learning for Coders เล่มนี้มาอ่านกันดูนะคะ พลอยเชื่อว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเดินทางสู่โลกของ AI ของทุกคนค่ะ ถ้าเพื่อนๆ เคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว หรือมีหนังสือ AI เล่มไหนแนะนำ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ อย่าลืมไปตามกันได้เลยนะคะ ลิงก์สั่งซื้อหนังสืออยู่ใน description ด้านล่างแล้วค่ะ